สวัสดีครับ ผมโชดกปัญญาวรานันท์นะครับ ตอนนี้ก็เป็น ซี อี โอ ของเว็บไซต์นะครับ job now h c n dot com ซึ่งเราก็เป็นเว็บไซต์สำหรับในการจัดหางานให้กับธุรกิจภาค Healthcare โดยเฉพาะ ทีนี้ก็ด้วยประสบการณ์ที่ผมทำงานมาเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เนี่ยผมก็อยู่ในองค์กรพัฒนาระหว่างประเทศมาประมาณเกือบๆยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ทีนี้ก็ได้มีโอกาสคลุกคลีกับหลักสูตรในการพัฒนาภาวะผู้นำเยาวชนที่มาจากต่างประเทศนะครับ ได้ลงมาใช้ได้ลงมาทำแล้วก็ได้เอาหลักสูตรใกล้ๆกันเนี่ยไปประยุกต์ใช้กับคนหลายๆกลุ่มไม่ว่าจะเป็นคุณครูผู้บริหารโรงเรียนกลุ่มนี้แล้วก็รวมถึงภาคธุรกิจด้วยจริงๆก็ทำให้เรารู้สึกว่าความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องภาวะผู้นำเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญมาก แล้วมันก็ส่งผลกับองค์กร ไม่ว่าจะเป็นระดับประเทศหรือว่าองค์กรภาคธุรกิจจริงๆ อย่างที่เราก็น่าจะได้เห็นจากหลายๆเคสที่เป็นตัวอย่างณปัจจุบันนะครับ ทักษะของ leadership เนี่ยครับจริงๆแล้วมันเป็นทักษะที่มีความสำคัญมาก เพราะว่ามันคือการสร้างความเชื่อมั่นให้คนในองค์กรเนี่ยเข้าใจ เพราะว่าถ้าเราอยากได้กำลังของคนเนี่ยมันไม่ยาก เราก็แค่สั่งให้เขาทำแต่ถ้าเราอยากได้ความคิดของเขา เราต้องได้ความเชื่อของเขาก่อน ทีนี้องค์กรในปัจจุบันแน่นอนครับ เราต้องการความคิดความเชื่อนวัตกรรม เราต้องการพลังในการขับเคลื่อน เพราะฉะนั้น leadership เนี่ยคือการที่เราสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้คนในองค์กรของเราเนี่ยครับรู้สึกว่าการอยู่ที่เนี่ยมันมีเป้าหมาย การทำงานกับคนคนนี้มันมี purpose บางอย่าง ที่มันจะทำให้เขารู้สึกว่าเขากับเราเนี่ยสามารถที่จะเติบโตไปพร้อมกันได้ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากครับ เรื่อง leadership ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ learnable นะครับ เพราะว่าเราจะเห็นสถาบันที่สอนเกี่ยวกับเรื่องของภาวะผู้นำเนี่ยเยอะแยะไปหมด มันเป็นเรื่องที่เราสามารถจะถ่ายทอดแล้วก็เรียนรู้ได้ เพียงแต่ว่ามันต้องอาศัยประสบการณ์แล้วก็การฝึกจริงๆในสภาพจริง เพื่อให้เราเนี่ยได้ประจักษ์ในสิ่งที่เราพยายามฝึกฝนอยู่ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ยืนยันครับว่าทำได้นะครับ ถ้าเรามีทักษะใน leadership ที่ดีเนี่ยผมจะบอกว่ามันเหมือนกับว่าจากเดิมเนี่ยเราจะต้องออกไปรบคนเดียวเนี่ยนะครับ ถ้าเรามีทักษะ leadership ที่ดีก็เท่ากับว่าเราสามารถพาคนที่ออกไปร่วมรบกับเราได้เป็นกองทัพเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะขับเคลื่อนองค์กรที่มีขนาดใหญ่ๆได้ เพราะแน่นอนงานใหญ่ๆไม่สามารถทำคนเดียวได้สำเร็จนะครับ อันนี้จะเป็นตัววัดแล้วว่าเราจะสามารถทำความสำเร็จให้กับโลกใบนี้ได้ในมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับทักษะแล้วก็ความเป็นผู้นำของเราครับ เรื่องของ leadership จริงๆแล้วพอดีว่าถ้าเป็นมิติที่นอกเหนือจากคอร์สเนี่ยครับมันก็จะลามไปสู่เรื่องของวินัยในการกำกับตัวเองอีกหลายๆเรื่องนะครับซึ่งพอดีว่ามันอาจจะไม่ใช่มิติที่อยู่ในคอร์สนี้เพียงแต่ว่าเราก็จะเห็นได้ว่าถ้าคนไหนมี leadership ที่ดีเนี่ยนั่นหมายถึงตัวเขาเองก็จะมีวินัยที่ดีอยู่ด้วยเพราะว่ากรอบแล้วก็หลักคิดเนี่ยครับมันจะมีความเป็นสากลเราจะสังเกตคนที่เป็นผู้นำระดับโลกทุกคนออกกำลังกายหมดนะทุกคนจะมี schedule ในการพักผ่อนทุกคนจะมี schedule ในการบริหารเวลาทั้งนั้นที่งานเนี่ยน่าจะยุ่งกว่าคนที่อาจจะทำงานในสเกลที่เล็กกว่าก็ได้อันนี้ก็เป็นตัวที่ยืนยันครับว่า leadership สำคัญ สำหรับคอร์สนี้จะบอกว่าถ้ามีประสบการณ์ในการทำงานมาในระดับหนึ่งผมคิดว่าน่าจะได้เปรียบนะครับเพราะว่ามันจะช่วยให้ท่านเนี่ยมองประสบการณ์เกี่ยวกับเครื่องมือที่เราให้เพื่อไปสะท้อนกับสภาพจริงในข้อมูลที่ท่านมีก่อนหน้านี้ได้ชัดเจนมากขึ้น สำหรับคอร์สนี้ก็หลักๆเราจะให้บันไดสามขั้นแล้วกันนะครับก็คือหนึ่งเนี่ยเราจะให้ทุกท่านได้รู้จักตัวเองก่อนเพื่อที่ว่าจะได้เข้าใจธรรมชาติของตัวเรานะครับจากนั้นเนี่ยเราจะใช้เครื่องมือเดียวกันเนี่ยไปฝึกฝนให้ท่านเนี่ยทำความรู้จักผู้อื่นเพื่อจะรู้ว่าเราจะเอาจุดแข็งของเราไปช่วยจุดอ่อนของผู้อื่นได้ยังไงบ้างแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราจะพูดถึงว่าแล้วเครื่องมือในการโค้ชเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นแล้วก็การพัฒนาคนในองค์กรอย่างยั่งยืนเนี่ยมันทำงานยังไงใช้ยังไงแล้วมันจะฝึกได้ยังไงบ้าง สำหรับหลักๆในคอร์สนี้เราคิดว่าน่าจะเหมาะกับคนสามกลุ่มนะครับกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยถ้าเป็นคนทำงานในองค์กรภาครัฐภาคเอกชนเรียกว่าอยู่ในองค์กรใหญ่อยู่แล้วเนี่ยก็น่าที่จะถูกโปรโมทไปเป็น middle management พวกนี้นะครับเริ่มที่จะต้องมีทีมงานเริ่มที่ต้องไปดูแล subordinate กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มแรกที่เหมาะกับคอร์สนี้นะครับกลุ่มที่สองเนี่ยก็คือว่ากลุ่มที่อาจจะออกจากองค์กรแล้วก็มาตั้งบริษัทเองเป็นสตาร์ทอัพพยายามจะเริ่มต้นทำธุรกิจนะครับเป็น เอส เอ็ม อี อะไรก็ได้กลุ่มนี้ก็จะเหมาะอีกเพราะว่านอกจากเราจะมีทีมงานมี partner เรามีลูกค้าเนี่ยเราต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนหลายๆกลุ่มซึ่งตรงนี้ก็สำคัญนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ยอาจจะเหมาะกับกลุ่มคนที่จะต้องสืบทอดกิจการของครอบครัวครับทำงานมากับคุณอาคุณป้านะครับอาเจกอาโกพวกเนี้ยแล้วเราจะต้องมาดูแลธุรกิจที่บ้านต่อเราจะทำยังไงนะครับคอร์สนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าจะเป็นประโยชน์กับคนกลุ่มนี้เลยครับ จุดเด่นของคอร์สนี้เนี่ยเราพยายามจะให้เห็นถึงที่มาที่ไปของ leadership แล้วเราพยายาม reset มันใหม่โดยการสร้างมุมมองของ leadership เนี่ยที่มันจะ custom ไปกับตัวของท่านแต่ละคนโดยการใช้แบบวัดเรื่องของ เอ็ม บี ที ไอ มาเป็นตัวช่วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจในการ copy รูปแบบ leadership มาใช้แต่เราจะพยายามสร้าง leadership ที่มาจากตัวของท่านเองแล้วก็เอาไปใช้ให้เหมาะกับบริบทที่อยู่ในหน้างานได้เลยโอเคนะครับมาถึงตรงนี้แล้วถ้าคิดว่าคอร์สนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านนะครับแล้วก็น่าจะเหมาะกับกิจกรรมที่ท่านจะได้เอาไปใช้ประโยชน์เนี่ยก็สามารถที่จะคลิกแล้วก็เริ่มเรียนในคอร์สนี้ได้เลยครับ